ขายอ้อยนำตาอยู่ติ
ขาย หรือว่าไปขาย
จบแล้ว
เราเป็นสองคนได้
ไม่ได้ มันดื้อวันนี้
แม่ หนูไปกดจับ แม่ ย่ามเบรกอยู่ตรงไหน
เบรกอยู่
ทางไหน
แต่ว่า
อันตรงนี้คือหยัง
เกียร์ เกียร์ มื้อนี้เท่าใดกันมื้อนี้ ได้บองคือเก่ามื้อนี้ อันนี้ได้บองเหมือนเดิม ขึ้นอ้อย ทันได้แล้วมื้อนี้ ปอทันได้แล้วคือเก่า ผลปลา แฮ่งตัดแฮ่งได้หลายกว่าเก่าเตย แฮ่งตัดแฮ่งได้หลาย ยางรถแปรบ่ล่ะ บ่แปรปานใดดอก ตอนนี้มันสิลำน้อยจักหน่อย พู้นทางพุ้นค่อยลำใหญ่ เขาลำสูง ลาสิครับ เตะใส่เกิบบูทแม่ ใส่เกิบบูทเขาจะกลับกับแม่ เขาจะกลับกับแม่ ลังจัดอ้อย มัดอ้อย ลำน้อย ทางนี้ลำน้อย พอ 3 ตันบ่มื้อนี้ พอ 3 ตันไหม นี่ก็สิตัดลงไป ตัดลงไป โอ้ย ต้นยูคาพุ้นน่ะ ซุมตัดแล้วกำลังเกิดเด้ ซุมตัดแล้ว คือตัดไว้สูงแท้ ตอมัน ตัดจำๆ
เขาคือบ่เล่นไลน์กันจักโมงเดี๋ยวนี้หมด
3 โมงอ่ะ
มื้อนี้
พู้นทางพุ้นนั่นเกิดแล้วอ้อยทางพุ้น ยายนวลมาสาปลากลางทุ่ง
สาสิ เอาไปพอแห้งบ่
เอา
เก็บขี้เก่าอีกแล้ว เสียงที่รถบอกใส่เสียง
ของพญายนวล สตาร์ทละสัน ซุมเกิดแล้ว ซุมนี่ก็เกิด นี่เห็นบ่
ที่จะสอนมันอีหยังนี่ คนเก่ง กำนันผู้ใหญ่บ้าน
เกิด ซุมนี่ก็เกิด เขาก็เกิด ตัดออกแล้ว ตัดจำๆ จักหน่อย
ภาษีเครือข่าย อิหยัง 10,000 กับ 50,000 อิหยังที่เขาให้ยืมเบิ่น